ยิงแม่งไส้แตะเลย เฮ้ย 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 เก็บ ฟัก เหี้ยเอ้ย คุยไม่น่าพูดให้แดก หน้าเหมือนหมาอะไรเลยเกือบตายเหี้ย มึงคงไม่รู้หรอกว่าเมื่อกี้เกมกูเป็นอะไร แต่ดีแล้วแหละที่มึงไม่รู้นะ เพราะถ้ามึงรู้มึงก็ไม่เป็นแบบนี้หรอก โอ้ยเกิดใกล้มากอะเดินมาสามก้าวถึงเลย ไม่ตายสิ ศพมันอยู่ไหนวะกูจะเก็บของ Nobody nobody เฮ้ยศพหายอะไอ้หน้าประจวด อีขี้ข้าหน้าประจวดศพหายกูจะเก็บตังค์ คุณก็รู้ว่าทุกวันนี้ผมจนขนาดไหนเอออ้าว รุดตรงกระเจียว ได้ตังค์เยอะ หก หก ได้กระสุนมาหกนัดเฮ้ยทำไมกระสุนมีหกสิบเจ็ดนัดวะ นี่ไงของมันคู่กัน หาปืนยาวก่อน เกิดใกล้ไปปะวะทุเรศจริงๆ อ้าวยี่สวยดีสัตว์ รู้จักคำว่าเลเซอร์เปล่า คอยดู เรียนจะจบแล้วก็ตั้งใจเรียน ถูกแล้วแหละ อย่าไปอะไรคือเราโตแล้วอ่ะเราแบบเกินสิบแปดเกินยี่สิบแล้วมันก็ บริหารเวลาให้ดีชีวิตอ่ะ บริหารให้ดีชีวิต ชีวิตเรา อยากทำอะไรก็ทำไปเถอะ ไม่รู้ว่า ชาติหน้ามีจริงหรืออะไรยังไงหรือเปล่า ถูกปะ อยากทำอะไรก็ทำ อยากเย็ดใครก็เย็ดเอาไม่ใช่ อย่าเกิดไอ้สัตว์ ผมบอกว่าอยากเย็บนะ อย่าฟังผิดนะเว้ย เย็บอะ เย็บปากถักร้อยอะ ไปเก็บอีกพอแสนหนึ่ง เฮ้ยสองคน นั่นเส้นเก็บเสียง ฮันแน่งตอด โคตรพ่อโคตรแม่มึงเนาะขวานมาฟันกูมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย พ่อมึงเป็นชาติก่อนเป็นบางระจันเหรอวะไอ้เหี้ยเอ้ย คืนพระจันทร์งามเด่น บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวัน ยี่สิบสอง Healing water อุ้ยหมา อ้อ ร้องเงี้ย ผู้หญิงนี่ถามหน่อยครับชอบผู้ชายคางไหม แบบตอนมีอะไรกันนะ ครับ <laughs> เป็นคำถามที่ค่อนข้างจะเจาะลึกสักนิดนึงแต่ก็ต้องขอคำตอบตอนนี้เลย เพราะทำตอนนี้ผมทำแบบสอบถามอยู่ นะแบบสำรวจนะ เราเก็บไปสามแล้วนะ เงียบเงียบไม่มีใครกล้าเปิดเผยป่ะ เรื่องนี้มันสำคัญนะเว้ย น่าจะรอยิงคนนะ เฮ้ย อยู่ใต้ดินเหรอ เดี๋ยวเก็บไปนี่ก่อนดีกว่า ตอนมันข้ามแม่น้ำแยงซีเกียงเนี่ย กูจะเล็งแบบพิถีพิถัน ก็ปิดฉากมึงในเม็ดเดียว ผมขอสาบานต่อพระเจ้าสามหำ มันมาเส้นไหนแค่นั้นเนี่ย ไม่เห็นอะไรตอนนี้ ฮัดนั่นแน่ ผมเห็นเขา ตอนนี้แรงลม แรงลมเยอะอยู่ตอนนี้
お前はもう死んでいる。
จี จี bro งงอ่ะ ตายแบบ เอ้ย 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 อะ อะไรอ่ะ สุดปะ เฮ้ย ระวังจุกนะ พี่ของพี่ยาวด้วยเลย เคยได้ยินแต่แจ็คดอสันฮะ มันก็เป็นแค่ชื่อที่เอามาล้อเลียนกันในหนัง จริงๆ ลงไปไงวะข้างล่างเนี่ย ควยลูกซองไอ้เหี้ย เบนอย่าพูดดีไปเบน พี่เตือนเราเลย ใครแม่งวิ่งมาอีกวะ เข้าไปเลย จี จี bro ว้าว very nice โหดปะ นี่ขนาดขนาดข้อมือแบบปวดนะ ขนาดข้อมือปวดนะ ต้องตบรางวัลหน่อยแล้วมั้งเกมเนี้ยคือเกมนี้แบบทำให้คนดูสนุกจริง ยิงสไนระยะแบบ ระยะแบบลมโกกอะ ระยะที่แบบว่าโทโมฮอคไม่ได้อะ ยิงรัวๆเลยอะ อยากก็อยากโดนยิงรัวๆใส่ปะล่ะ <laughs> เจ็ดตัว เจ็ดตัว